สามคน โอเค
นี่นักสร้างบารมีรุ่นจิ๋วนะครับ
เราพิจารณา ได้เลยครับ จะส่งที่มา
มีตั้งแต่เล็กๆเลยสุดยอดมากเลย
ไม่มีครับต้องไปหาครับผมประกาศอย่างเดียวครับต้องไปขอพระอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ครับ ผมไม่มีกระดาษปากกาเลยครับมีแต่
นะครับบรรยากาศวันนี้นะครับ
ประกาศให้อย่างเดียวนะครับ ใส่ไลน์มาก็ได้มือถือก็ได้พิมพ์มาเลย
เบิกบานในบุญ
รายการภัตตาหารประจำวันพฤหัสที่ยี่สิบห้า
กุศลกันนะครับ มาสร้างบารมี สร้างมหาทานบารมีนะครับ โครงการธรรมยาตราปีที่สิบสองนะครับ หลวงปู่ได้ให้วาดไว้นะเมื่อให้ความเจริญแก่พระพุทธศาสนาแล้ว ความเจริญก็ผ่านเข้าสู่ตัวของเราเองนะครับ
น้ำมะพร้าวสุกเป็นโดยแม่คุณโตคุณคุณจุฬามาคุณคุณเจริญสาธ
นี่
ุ
นักสร้างบารมีตัวน้อย
อ้าว ต่อไปครับ
โอ้โหสร้างเพียงแต่เด็กๆเลย
อ่า
นะครับ
สาวๆรู้ไหมสามพวงได้ไหม
ลายภัตตาหารนะครับเดี๋ยวพระท่านก็
อาหารประจำวันพฤหัสที่สิบห้ามกราคม
จะเข้ามา รับภัตตาหารนะครับ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับวันพระที่สิบห้าค่ำเดือนสองวันนี้วันแรงนะครับณสถานบ้านปลาสถานที่เผยแผ่ครั้งแรกของหลวงปู่ถวายน้ำพริกกะปิ ไข่ชะอมทอดไข่ต้มโดยร้านประทีปค้าถังอนุโมทนา
พระกำลังมานะครับ
สาธุ